นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบไอพ่นคู่ที่มีขนาดมหึมา ที่คาดว่าออกมาจากหลุมดำมวลมหาศาล เด่นชัดบนเส้นใยจักรวาล cosmic web โดยลำไอพ่นคู่นี้มีความยาวทั้งหมดประมาณ 23 ล้านปีแสง โดยเป็นความยาวที่สามารถนำกาแล็กซีทางช้างเผือกมาวางเรียงต่อกันได้เป็นจำนวน 140 ครั้ง ลำไอพ่นนี้จึงมีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา โดยมีชื่อว่า Porphyrion เป็นชื่อยักษ์ตนหนึ่งในตำนานกรีก โดยลำไอพ่นขนาดมหึมานี้ อยู่ในช่วงเวลาที่จักรวาลมีอายุได้ประมาณ 6.3 พันล้านปี หรือครึ่งหนึ่งของอายุจักรวาลในปัจจุบัน ลำไอพ่นจากหลุมดำจะมีความสำคัญและความเกี่ยวข้องอย่างไรกับการวิวัฒนาการของจักรวาล มาติดตามชมกันครับ ไอพ่นกาแล็กซี่หรือ Galactic Jet ในแทบทุกๆกาแล็กซี่มีหลุมดำมวลมหาศาลเป็นใจกลาง ดึงดูดสสารโดยรอบให้มีความเร็วสูงขึ้น สสารที่เป็นไอออนที่มีประจุไฟฟ้า ก็จะถูกปลดปล่อยเป็นลำไอพ่นตามแนวแกนหมุน โดยมีความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสง ลำไอพ่นก็สามารถเกิดขึ้นได้กับหลุมดำมวลมหาศาลประเภทควซาร์โดยหลุมดำมวลมหาศาลเป็นหลุมดำที่มีมวลตั้งแต่หลายแสนเท่าของมวลดวงอาทิตย์เป็นต้นไป ในส่วนถัดมาจะเป็นการพูดถึงทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ใช้ในการอธิบายการปลดปล่อยพลังงานไอพ่นของหลุมดำมวลมหาศาล หนึ่งในนั้นก็คือกลไกเพนโรส Penrose Mechanism นำเสนอโดยนักคณิตศาสตร์เซอร์โรเจอร์ เพนโรส ซึ่งเป็นวิธีการในการดึงพลังงานจากหลุมดำที่มีการหมุน โดยแบ่งขอบเขตเป็น ergosphere โดยเป็นทรงกลมชั้นนอกที่เป็นบริเวณสีเทา ส่วนทรงกลมสีดำที่อยู่ภายในเป็นบริเวณขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ Event Horizon เมื่อเลยผ่านเข้าไป แม้แต่แสงที่มีความเร็วมากที่สุดก็ไม่สามารถหลุดพ้นออกจากขอบเขตนี้ได้ โดย ergosphere นั้นเป็นผลมาจากหลุมดำที่มีการหมุน เมื่อวัตถุเข้าไปในขอบเขตของ ergosphere ของหลุมดำที่มีการหมุน ก็จะมีการบิดโค้งของกาลอวกาศตามการหมุน วัตถุที่ตกลงไปจะมีการโคจรอยู่หลายรอบในบริเวณ ergosphere และมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นก่อนตกเข้าไปสู่ในขอบเขตของ Event Horizon จากส่วนนี้โรเจอร์ เพนโรสจึงได้นำเสนอวิธีการในการดึงพลังงานจากหลุมดำเมื่อปล่อยวัตถุให้ตกลงไปใน ergosphere วัตถุที่โคจรจะมีความเร็วมากขึ้น จนเมื่อมีความเร็วที่เหมาะสมก็จะแบ่งมวล มวลก็จะหลุดออกมาจาก ergosphere ได้ โดยมีความเร็วที่มากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นวิธีการแต่ส่วนสำคัญก็คือ การใช้ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณหาค่าพลังงาน โดยสามารถใช้กระบวนการกลไกของเพนโรสนำมาประยุกต์และพัฒนา เพื่อใช้ในการอธิบายลำไอพ่นจากหลุมดำมวลมหาศาล ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเห็นตัวอย่างงานวิจัย ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description นะครับ หนึ่งในตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับลำไอพ่นคู่ของหลุมดำนั่นก็คือ Fermi Bubble ในปี 2010 จากการวิเคราะห์ข้อมูลของกล้องโทรทัศน์อวกาศรังสีแกมมาเฟอร์มีได้มีการค้นพบฟองรังสีแกมมาขนาดใหญ่ที่อยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างของกาแล็กซีทางช้างเผือกโดยแต่ละฟองมีขนาดความสูงอยู่ที่ประมาณ 25,000 ปีแสง ฟองคู่นี้จึงมีชื่อว่า Fermi Bubble จากนั้นในปี 2019 ดาวเทียมรังสีเอ็กซเรย์ eROSITA ได้มีการค้นพบฟองรังสีเอ็กซเรย์ที่มีขนาดใหญ่กว่า Fermi Bubble จนสามารถครอบคลุมได้ทั้งฟอง ทั้งด้านบนและด้านล่างของกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยแต่ละฟองนั้นมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 46,000 ปีแสง โดยฟองคู่นี้มีชื่อว่า eRosetta Bubble โดยฟองทั้งสองแบบนี้นักดาราศาสตร์ได้คาดว่าน่าจะมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน ซึ่งมาจากภายในใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งมีหลุมดำมวลมหาศาลซาจิโทเรียส A Star ได้ปลดปล่อยลำไอพ่นคู่ออกมา และมีการส่ายจนเป็นลักษณะฟอง แต่สิ่งที่นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้นั้น คือทำไมรังสีแกมมาสามารถกระจายตัวไปได้ไกลกว่าที่มันควรจะเป็น โดยมีบางคำอธิบายที่พอจะเป็นไปได้ โดยภายในลำไอพ่นจากหลุมดำที่มีอนุภาคอิเล็กตรอน พลังงานและความเร็วที่สูงมาก ได้ไปชนเข้ากับอนุภาคแสงหรือโฟตอนพลังงานต่ำ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนพลังงานและโมเมนตัม ทำให้กลายเป็นโฟตอนรังสีแกมมาพลังงานสูง และจากนั้นก็กระจายตัวไปได้ไกลกว่าที่คำนวณไว้ และอนุภาคอื่นๆในลำไอพ่นก็สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ได้เช่นกัน อีกหนึ่งตัวอย่าง ลำไอพ่นโครงสร้างกลุ่มควัน PKS 2130-538 เป็นคู่กาแล็กซี่สุดประหลาดที่มีฉายาว่าการเต้นระบำของเหล่าภูตผี โดยโครงสร้างดังกล่าวน่าจะเกิดขึ้นจากการชนกันของกาแล็กซี่ โดยใจกลางกาแล็กซี่ดวงหนึ่งอยู่ด้านบน ส่วนอีกดวงหนึ่งอยู่ทางด้านล่างซ้าย โดยลักษณะแสดงให้เห็นว่าสสารจากลำไอพ่นของหลุมดำจะไหลตามแนวสสารเดิม และกระจุกเป็นกลุ่มควันขนาดใหญ่ทั้งสองข้าง ทั้งๆที่ลำไอพ่นที่ควรจะเป็นจะมีความกว้างมากกว่านี้ แต่ลำไอพ่นกลับงอตามเส้นแนวมวลที่ได้ไหลไปตามเส้นทางของสสารที่เย็นกว่า ซึ่งในที่นี้อาจจะเกิดจากผลกระจายตัวของสนามแม่เหล็กเข้ามาประกอบด้วย ลำไอพ่นคู่จากหลุมดำ Porphyrion ค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์วิทยุอเลความถี่ต่ำ มีชื่อสั้นๆว่าโลฟา โดยลำไอพ่นคู่ Porphyrion มีความยาวทั้งหมดประมาณ 23 ล้านปีแสง ซึ่งมีความยาวมากที่สุดเท่าที่เคยพบมา ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นของลำไอพ่นคู่อัสไซโอเนียส ซึ่งมีความยาวทั้งหมดประมาณ 16 ล้านปีแสง อัสไซโอเนียสเป็นชื่อยักษ์ในตำนานกรีก ดังนั้นลำไอพ่นขนาดมหึมาอันใหม่ที่มีความยาวมากกว่า จึงเป็นชื่อยักษ์ในตำนานกรีกเช่นกัน โดยมีชื่อว่า Porphyrion โดยอยู่ห่างจากโลกประมาณ 7.5 พันล้านปีแสง ในตำแหน่งกลุ่มดาวเดโก Porphyrion อยู่ในช่วงเวลาที่จักรวาลมีอายุได้ประมาณ 6.3 พันล้านปี หรือเป็นครึ่งหนึ่งของอายุจักรวาลในปัจจุบัน โดยเป็นช่วงเวลาที่เริ่มมีโครงข่ายจักรวาล เป็นเส้นใยหรือ cosmic web โดยโครงข่ายดังกล่าวคือกระจุกกาแล็กซี่ที่เชื่อมต่อกัน ลำไอพ่นคู่จากหลุมดำ Porphyrion ก็ได้มีการปลดปล่อยออกมาจากเส้นใยจักรวาล ด้วยไอพ่นที่มีพลังงานและความร้อนสูง ก็จะส่งผลต่อสสารและกาแล็กซี่โดยรอบ จึงทำให้เกิดลักษณะเส้นใยมาถึงปัจจุบัน และอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดช่องว่างของวอยขนาดใหญ่ ในตำแหน่งต่างๆของจักรวาล ที่มีความหนาแน่นของกาแล็กซี่น้อยมากๆ และนอกจากนี้ยังใช้ในการศึกษาการกระจายตัวของสนามแม่เหล็กตามสสารต่างๆ ที่กาแล็กซี่เชื่อมต่อกัน โดยกาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็ยังมีผลจากสนามแม่เหล็ก โดยอิทธิพลจากลำไอพ่นของหลุมดำ ลำไอพ่น Porphyrion ขนาดมหึมา ก็จะทำให้เห็นกระบวนการดังกล่าวได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม นอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถสนับสนุนได้ผ่านการเป็นสมาชิก หรือผ่านทาง Super Thanks เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ